ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาต่อกับ skin Project Zed ชอบความสีแดงอ่ะ มันแจ่มมากๆ เก่งไม่เก่งไม่รู้ มี skin ไว้ก่อน เน้นหล่อเท่ ขอหน่อย <laughs> ไอ้วอเด้ ทำให้ชนะใจ แล้วก็เข้าไป เด็ดมากชุบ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  เฮ้ย ไม่ตาย เอาเพลงอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย มา โห วิ่งไปโน่นแล้วไวจัด ผมไป อีวี่เลย แฟด อยู่แถวนี้แหละ ต้องอยู่แถวนี้ เออ ไปไหม วันนี้ดิ ไม่ตาย เยอะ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 ใครนั่น วอฟ้ายา หลายคนอะ อ้าว ไม่น่ารอด เยอะ อย่าเพิ่ง เยอะมากๆ ราคาบิดแข็ง สวย เอ้ย ร้านไม่ทันน่ะ น้อยเนี่ย อย่าง Zed เขาออกดัสเบดกันใช่ไหมแรงๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวมันนิ่มอ่ะ ไม่ออกเลย ออกอย่างอื่นแทน ทันไหม ไม่ทัน เอาตีนี่ก่อน เอ้ย อย่าลีอย่าลี ไปนู่นดีกว่า ผมจะเอาคิว ไม่หิว แต่ไม่ทันแล้ว ปาดคู่ ตายซะ โอ้อย่างหล่อได้มังกรด้วย เอ้ย เอ้ย <laughs> มา เวนแข้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เคเขาแฟด มาเลยหมอไฟ ไปแล้วครับ อือหือลง โดดี้โดดี้ โอ้โห แล้วมาโดดตอนที่เอาติ ไปละ นี่รู้ดีตลอดเลย รัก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 ชอบ ได้ซื่อ เน้นฟาร์มแชมเปี้ยนไม่ฟาร์ม minion ละ อันนี้ จ๊ะเอ๋ เขา play safe อ่ะเขาไม่ค่อยออกมาเลย เนี่ยราคานก็มายืนเฝ้าตรงนี้อีก ไปแล้วเว้ย เรียกแฟด ที่ไหนมีการต่อสู้ที่นั่นต้องมีผม เอาเลยสักคน
Killing spree.
สัญญาเอาติแล้ว โน
Enemy turret.
ยา ขอหน่อยเหอะมันเชี่ยว
Is dominating. Rampage.
อันเน่
Down.
อันเน่ อย่านะวินแคง
You are unstoppable.
เฮ้ย
Enemy is godlike.
เอาอ่ะจิน สู้ๆจิน
Slain.
ไอ้สุดจริงครับสุดจริง วิ่งไปไหนเนี่ยแจ็คมังกรเพื่อน น่าจะไม่ทัน เอ้ย มา ไปก่อนหนึ่งคน บิดแข้งบิดแข้ง double kill ผมอ้อมหลัง เพื่อนดันหน่อย โอ้ยเลือดน้อยแล้ว กลับไปออกของกัน เอ๊ตรงนี้ เดี๋ยว ลาคานเฮ้ย อะไรครับ มาดิ หลงหมอ โอ้ย วุ่นวายวุ่นวายผมโดนแล้วอีวิ หายไปเลย
You have been slain. Shut down.
อ้าวกดซอนย่าตรงนี้ เกมหมด
Enemy slain.
สวยมากเพื่อนนายซื้อ มีใครหลงป่าไหมครับ อุ้ยผมเนี่ยแหละหลง ยา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ30 วิ รอก่อน อุ้ยบิดแข็งเล่นน้อย บิดแข็งไม่ตาย
Top turret is
ทำได้แค่โพกกันตอนเนี้ย
destroyed.
เฮ้ยเปิดทำไม
Turret is under attack.
แล้วก็มีคนอติมืดไปแล้วนะ
Turret lost.
หาตัวนิ่มๆเน็ตมาร์กดีกว่า โอ้ยเพื่อนเข้าไปแล้ว นี่เลยครับรักตัวแตก สายานี่ไม่น่าจะได้ นะคะแล้วกัน ไอ้ปิดแข็ง เอาสักหน่อย โอ้โหกระตุก นี่ เหนียวชีวิตรอด ไอเทมครบเรียบร้อย อัพเป็น QSS แอบอยู่ไหนเนี่ย มาชามผมเฉย สงสัยจะหลงรัก
Your team has slain Baron Nashor.
อ้าววิ่งมาไหมอ่ะ นี่ไง
You are on a killing spree.
เอามันหลุด ตายเถอะ เออ
Double kill.
จะจบแล้วต้องรีบปั๊มคิว นี่เลย ราคาเนี่ย
You are unstoppable.
โอ้ยสายาแรง อ่ะ
Enemy turret destroyed.
ตายซะเถอะ เราเนี่ยแหละตาย
Kill. Enemy triple kill.
โดน super minion ค่ะ GGWP ค่ะ ตูมใครที่เล่นสายปกติไม่รุ่งเล่นสายนี้แนะนำ damage เยอะอยู่สำหรับใครที่อยากดู skin project ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ bye